สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้เป็นร้อยกับหน่วยบนนะคะ อันนี้สูตรนี้ก็ส่วนใหญ่มันจะมาหลักร้อยเนาะ แอดก็เน้นให้หลักร้อยอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ก่อนมาดูสูตรนี้นะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel เอามาดูกันเลยนะคะ ร้อยบนแบบ 4 ตัวเนาะ แล้วก็บางงวดก็จะหลุดมาหลักหน่วยนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เป็นเลข 5 นะ หลักร้อยมันก็มาหลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวงวดนี้ก็ให้หลักร้อยอีก ไม่รู้จะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะ อ่ะ มาตั้งแต่งวดแรกนะคะ สูตรนี้ใช้แสนนะคะ คูณด้วย2 คูณด้วย 2 แล้วก็บวกด้วยหน่วยบนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ x บวก1บวก1แล้วก็บวก1นะคะ สูตรนี้ใช้ 4 ตัวนะคะ อ่ะ มาดูตั้งแต่งวดแรกนะคะ แสนคูณ2ได้ 12 นะคะ บวกด้วยหน่วยบน 8 6 7 เนาะ ก็เป็นเลข 7 นะคะ หน่วยบนก็คือเลข 7 บวกกันได้ 19 9012 ออก 227 นะคะ เข้าหลักร้อยนะคะ งวดนี้ เข้าเป็นงวดแรกนะคะ เอามาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 แสนคูณ2ได้ 4 4บวก 7 นะคะ หน่วยบนนะคะ ก็ได้ 11 ก็ 1 2 3 4 ออก 388 นะคะ เข้าที่เลข 3 เอามาดูงวดที่ 3 นะคะ แสนได้ 4 นะคะ แสนก็คือเลข 4 บวกกับหน่วยบนก็คือเลข 8 4บวก8ได้ 12 ก็ 2 3 4 5 สูตรนี้นับเรียงตัวเลยนะคะ 4 จังหวะเนาะ 3 จังหวะ เพราะตัวแรกเป็นผลรวมก็คือค่า x นะคะ ก็จะได้ 2 3 4 5 ออก 309 เข้าที่เลข 3 นะคะ หลักร้อยเป็นงวดที่ 3 มาดูงวดที่ 4 นะคะ แสนเลข 4 หน่วยบนก็คือเลข 9 นะคะ บวกกันได้ 13 3 4 5 6 ออก 3 5 2 เข้าที่เลข 3 นะคะ หลักแสน เอามาดูงวดที่5นะคะ10ก็คือแสนคูณ2ได้10นะคะ5 2 10บวกด้วยหน่วยบนก็คือเลข2เนาะ ออก ได้2 3 4 5นะคะออก3 9 2เข้าที่เลข3นะคะหลักร้อยมา4งวดติดเลยเนาะ3 8 8 3 3 3 0 9 3 5 2แล้วก็3 9 2เอามาดูงวดที่6นะคะ แสนคูณ2ได้10บวกหน่วยบนเลข2ก็ได้12 2 3 4 5ออก2 4 6เข้าที่เลข2นะคะ เป็นงวดที่6มาดูงวดที่7นะคะ แสนคูณ2ได้18 9 2 18บวกหน่วยบนก็คือเลข6ได้24นะคะ4 5 6 7ออก3 2 4งวดนี้หลุดนะคะ เข้าที่เลข4นะคะเป็นหลักหน่วย สูตรนี้หลุดเป็นงวดแรกเนาะ มาดูงวดที่8นะคะ4บวก4ได้8 8 9 0 1ออก8 5 2เข้าที่เลข8นะคะหลักร้อยกลับมาเดินหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะ เอามาดูงวดที่9นะคะ งวดที่9แสนคูณ2ได้16บวก หน่วยบนเลข2นะคะก็ได้18 8 9 0 1ออก8 6 5เข้าที่เลข8นะคะหลักร้อย มาดูงวดที่10นะคะ18บวก5ได้23 3 4 5 6ออก3 5 6มาดูงวดที่11นะคะ5 2 10แล้วบวกหน่วยบนก็คือเลข6นะคะได้16เนาะ6 7 8 9นะคะออก6 4 6เนาะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ งวดนี้มาหามเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่12นะคะ5 2ไม่ใช่เลข0 0คูณ2ก็ได้0นะคะแล้วก็บวกหน่วยบนก็คือเลข6ก็ได้6 7 8 9นะคะ ออก9 7 8นะคะเข้าที่ เลข9เนาะหลักร้อย เอามาดูงวดที่13นะคะ งวดที่13งวดที่13นะคะ8 2 16เนาะหลักแสนนะคะได้16แสนคูณ2ได้16แล้วก็บวกหน่วยบนก็คือเลข8 16บวก8ได้24ก็4 5 6 7นะคะเอาแต่ตัวหลังเนาะ ออก6 9 6นะคะ เข้าที่เลข6ต่อไปงวดที่14นะคะแสนคูณ2ได้0อ๋ออันนี้หลักแสนเป็นเลข0นะคะ ก็ถูกแล้วเนาะแสนคูณ2ได้0บวกด้วย6อ๋อ6 7 8นะคะออก8 9 8นะคะเข้าที่เลข8เนาะหลักร้อยแล้วก็เข้าหลักหน่วยด้วยนะคะงวดนี้ อ่ะมาดูงวดที่ผ่านมา3 2 6แสนคูณ2ได้6บวกหน่วยบนก็คือเลข8ได้14 4ขออภัย4 5 6 7แอดให้หลักร้อยงวดที่แล้วเป็นเลข5แต่แอดก็ตัดด้วยนะคะตัดเป็นหลัก10หลักหน่วยด้วยมั้งรู้สึก ถูกกัน4แต่ไปเน้น5 4ให้นะคะมันออก4 5เนาะแอดเน้นตัวนี้นะคะหลักร้อย นี่มันเข้าตัวนี้นะคะ4 5ของคลิป ชนเด่นบนนะคะ ลองไปดูได้คลิปนี้แอดก็ให้มานะ มีทั้งหมดเนี่ยค่ะ1 2 3 4 5 6 12ชุดเนาะ เดี๋ยวงวดนี้แอดจะลงให้ งวดนี้ชนได้ตัวเดียวนะคะ งวดนี้ได้เลข8นะคะ เอามาดูของงวดที่16นะคะ เห็นไหมเหมือนมันไม่ค่อยชัดมันมัวมัวเนาะอ่ะ16นะคะแสนคูณ2ได้8นะคะบวก5คงบวก5ด้วยหลักหน่วยนะคะก็ได้23เนาะ เอาขออภัยได้13นะคะ3 4 5 6อันนี้หลักร้อยเป็นเลข1หลุดมาหลักหน่วยติดกัน2งวดติด ถ้าหลักหน่วยมา2งวดติด แอดก็ลืมเช็คเมื่อคืนนะคะแอดเพิ่งมาเช็คเมื่อเช้านี้เองตอนจะลงคลิป หรือจะมาหลักหน่วยอีก3เดี๋ยวแอดขอเช็คสูตร เด่นบนก่อนนะคะ เด่นบนที่ชน3เนาะ นี้เด่นล่าง3อันนี้นะคะสูตรของ คลิปที่แล้วเนาะที่แอดชนให้เด่นบนตัวเดียวได้เลข3น่าจะไม่หลุดนะน่าจะมาหลักร้อยแอดว่านะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อันนี้มันมาซ้ำหน่วย2งวดติดแล้วเนาะมีร้อยด้วย ส่วนใหญ่ถ้า พอหน่วยปุ๊บก็จะมาหลักร้อยนะคะตัวเด่นงวดนี้มี2ตัวนะคะมีเลข3กับเลข6ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะมาหลักร้อยนะคะงวดนี้ น่าจะกลับมาเดินหลักร้อยเหมือนเดิมนะแอดว่าอ่ะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจากช่อง จับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ